สวัสดีครับเพื่อนๆเต้ยนะครับช่วง Drive by เต้ยนะครับวันนี้พามาเปลี่ยนบรรยากาศนะครับตอนนี้ผมอยู่ ที่ตึกนี้นะฮะ ตึกมหานครเซ็นเตอร์นะครับ วันนี้พาเพื่อนคนหนึ่งนะครับคือเพื่อนอ่ะสนใจรถไฟฟ้าและเห็นแบรนด์แบรนด์หนึ่งอ่ะเพื่อนผมอยู่ด้านนี้นะครับชื่อนัทนะครับ
สวัสดีครับผมชื่อนัทนะครับ
อ่าเพื่อนผมอ่ะอยากมาดูรถไฟฟ้าแบรนด์หนึ่ง เอ่อแบรนด์อยู่ข้างหลังผมนะชื่อ Aion นะครับและล่าสุดเพิ่งประกาศลดราคาไปประมาณ หนึ่งแสน บาทเลยอยากจะมาดูของจริงว่าของจริงกันในรูปอ่ะคือเพื่อนๆสามารถไปดูสเปคนะครับของรถคันนี้ได้ในหลายๆช่องนะครับเพราะมีการโพสต์ไปก่อนหน้านี้ประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนแล้วนะครับแต่วันนี้เดี๋ยวผมจะพามาดูคันจริงนะครับว่าจุดเด่นของมันและความ มีดีของมันว่าทำไมถึงเอ่อจะต้องซื้อมันนะครับซื้อรุ่นนี้นะฮะแล้วก็รวมถึงผมจะพาเพื่อนๆไป test drive ด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวตามผมมานะฮะอ่ะโอเคนะครับผมอ่าเดินนะครับ อ่ะ ก็เป็นตึก ที่ เอ่อพื้นที่ขนาดใหญ่เหมือนกันนะแต่ไม่ได้สูงมากนะครับก็จะมีโชว์รูม Aion อยู่นะครับ มาแบบเรียวๆเลยนะครับ โอเค อ่า มาถึงหน้าโชว์รูมแล้วอ่านี่นะครับ นะครับ โอเคครับ มาแบบแบงค์ๆกับยี่ห้อนี้เลยนะ นะครับอ่าอ่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อ่าน้องเป็นเซลล์ใช่ไหม
สวัสดีครับ ใช่ครับผม
อ่าชื่ออะไรครับ
ชื่อนันนะครับ
น้องนันนะครับอันนี้อันนี้เรียกว่าโชว์รูม
ครับผม อ่า
แบรนด์ Aion
ใช่ครับผมแบรนด์ Aion ครับผม
อ่าครับ
ก็อันนี้วันนี้พี่มาดูรถเป็น Y Plus ใช่ไหมครับ
อ่าวันนี้พี่พาเพื่อนมาเพื่อนน่ะเขาเห็นว่าประกาศลดราคา
ผม ครับผม
นะครับเลยอยากจะมาดูตัวจริงเพราะว่าเพื่อนชอบที่ดีไซน์ นะครับ
โอเคได้ฮะ
อ่ะเดี๋ยวน้องแนนพาพี่และเพื่อนไปดูหน่อยว่าไอ้รถเนี่ย Aion Y Plus เนี่ยมันมีดีอะไรบ้างแล้วก็ จะทำอย่างไรให้เพื่อนพี่อ่ะซื้อ นะครับอ่ะพาไปดูหน่อย
โอเคได้ครับพี่ครับเชิญเลยครับผม
มาแบบ มาแบบแบงค์แบงค์ไม่มีความรู้อะไรกับแบรนด์นี้เลยนะ
ได้ครับ
นะให้ข้อมูลหน่อยนะครับมาดูที่ตัวแรกก่อนนี่คือตัวอะไรครับ
ตัวนี้เป็น Aion Y Plus เหมือนกันครับแต่ว่าตัวนี้จะเป็นโมเดลของทางจีน
อ่าฮะ
ก็ตัวนี้จะเป็นตัวท็อปนะครับที่ว่าวิ่ง
อืม อืม
ห้าร้อยห้าสิบ กิโล
อ๋อ
นะฮะแต่ว่า
แล้วก็มากับชุดแต่งของมันใช่ไหม
ใช่ครับเขาจะเป็นชุดแต่งของเขานะครับ
อ่าแต่ตอนนี้คือยังไงเอ่ยคือ
ตอนนี้เปิด
มีขายยังครับ
อ่ามีขายยังไม่มีขายครับ แต่ว่าเปิดรับจองแล้วครับผม
อ๋อเปิดรับจองนะครับเพื่อนๆตัวนี้นะครับก็เป็นตัวท็อปของมัน
ครับผม
นะครับจะมีอยู่สองรุ่นย่อยใช่ไหม
ใช่ครับ จะเป็นตัวอ่าห้าห้าศูนย์กับตัว
อ่า
สี่เก้าศูนย์ ที่ว่าตอนนี้จำหน่ายเป็นตัวนี้เป็นหลัก
อ๋อ คือตัวนี้เพื่อนๆสามารถจองได้เป็นตัววิ่งได้ห้าร้อยห้าสิบกิโลเมตรนะครับอันนี้มาพร้อมชุดแต่งนะครับก็ถือว่าสวยงามเดี๋ยวผมพาไปดูรอบหนึ่งแล้วกันนะ ประมาณนี้นะครับนี่ อืม อ่า มาที่ไฮไลท์ของเราวันนี้นี่นะครับ อันเนี้ยคันเนี้ยรุ่นรุ่นนี้จะเป็นรุ่นที่จำหน่ายอยู่ใช่ป่ะ
ใช่ครับผม
อ่า ตอนนี้ราคาเท่าไหร่นะ ลดราคาลงมา
อ่าจากหนึ่งล้านหกหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเหลือเก้าแสนหกหมื่นเก้าพันเก้าร้อยครับผม
อ๋อครับผม
ใช่ลดมาหนึ่งแสนบาท
ตัวนี้เป็น Aion Y Plus นะครับ อ่า ดูจากในรูปส่วนตัวนะ ส่วนตัวนะครับ ผมเองผมรู้สึกว่าส่วนตัวว่าคันจริงสวยกว่าในรูปนะครับ ก็นี่นะครับ อ่า ให้อันนี้เขาเรียกว่าสีอะไรครับน้องนัท
ตัวนี้อ่ามันจะเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับ
อ๋อ สีบรอนซ์เงิน
ใช่
อ่าฮะ แล้วมันมีทั้งหมดกี่สีครับตอนนี้
มีทั้งหมดเจ็ดสีครับ
ครับ
ก็จะมีสีอ่าสีแรกเลยจะเป็นสีเหลืองนะครับก็ที่คนจีนเขาจะเรียกเป็นสีทองสีทองนำโชคนะครับแล้วก็
อืม ครับ
อ่าสีที่สองเป็นสีเขียวพาสเทล
อืม
นะครับแล้วก็สีที่สามก็จะเป็นสีขาว นะครับแล้วก็สีสีดำ ห้าสีเทานมหรือว่าเทาแลมโบนะฮะ
ครับ
แล้วก็หกก็สีนี้นะครับแล้วก็เจ็ดก็จะเป็นสีเทาเข้ม
อืม
นะครับผมมันจะออกเหลือบน้ำเงินนิดนึงเวลาโดนแสงนะครับ
อืม อืม
ใช่ก็ถ้าสมมติว่ารถตัวนี้เวลาเราเข้าใกล้เข้าใกล้กับตัวตัวรถใช่ไหมครับกุญแจอย่างเงี้ยมันก็จะปลดล็อกให้อัตโนมัติ
อ่าอ่า อ๋อ
ใช่แล้วก็สามารถขึ้นรถไปนะครับผมตรงนี้รถมันสามารถสตาร์ทได้โดยการเหยียบเบรกเท่านั้นเองครับนี่ลองเข้าไปดูได้เลย
อ๋อ จริงๆมันก็โดดเด่นด้วยก้านประตูจับเนาะก้านตรงที่แบบเปิดประตูเนาะ
ใช่ ใช่ครับถ้าเหยียบเบรกก็จะเป็นการสตาร์ทรถนะครับ
อืม
ตัวนี้สัญลักษณ์ตัวนี้มันจะหมายถึงว่าเราไม่ได้ไม่ได้มีการล็อกรถก็คือสามารถเปิดเปิดประตูรถได้ตลอด
อืม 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 อ่าเพื่อนไปลองนั่งแล้วนะครับ
ใช่ ตัวนี้กุญแจมันจะมันไม่ได้อยู่ในรัศมีของของตัวในรถมันก็จะไม่ติดแต่ถ้าถ้าปิดประตูสนิทปั๊บก็เกียร์เนี่ยครับมันเกียร์มันก็จะขึ้น
อืมอืม
ใช่
อ่าฮะ
ได้ครับเดี๋ยวดูข้างในได้เลยนะครับอันนี้ประตูอาจจะต้องปิดแรงนิดนึงเพราะว่ามันค่อนข้างหนึบนะครับ
อ่า อืม อืมอืม
ใช่ แล้วก็ประตูด้านหลังก็จะเปิดได้เก้าสิบองศา
อ่าครับ
สำหรับผู้ใหญ่ที่ต้องการเข้าไป นั่งโซนด้านหลังครับก็คือจะนั่งสบายสุดนะ
ถือว่ากว้างขวางเนาะ
ครับผม
กว้างขวางมากนะครับเพื่อนๆ อันนี้โหเล็กรูมนะฮะ กว้างเลยทีเดียว
กว้างดี
นะครับ แล้วด้านหน้านะครับ อืม เดี๋ยวค่อยไปดูภายในรถกันอีกทีนะ เดี๋ยวให้ดูด้านหลังก่อนละกันอันนี้ ด้านหลัง อ่า ไฮไลท์ของมันอยู่ที่เส้นสายของไฟด้วยใช่ป่ะ
ถูกต้องครับก็ตัวนี้ไฟเขาจะออกแบบมาเป็นแบบว่าโฉบเฉี่ยวกันนะครับ
อ่า อืม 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 เป็น แอล อี ดี ด้วยเนาะ
ครับผม
อ่า นะครับเพื่อนๆ ถือว่าสวยงามนะ นะครับ ด้านหลังประมาณนี้
ครับ
อ่า ให้ดูห้องโดยสาร อ่า ตัวท้าย ฝาท้ายมันหน่อยว่ามันกว้างขนาดไหนนะครับ
ได้ครับ ตัวนี้มันจะเป็นแบบแมนนวลนะครับในส่วนของตัวฝาท้าย
อ๋อ อ๋อ อ๋ออ๋อ
อ่า
ซึ่งคิดว่าน่าจะในไทยน่าจะสามารถไปเพิ่ม
แล้วก็
เพิ่มได้แหละ ให้มันเป็น
เพิ่มได้ครับตอนนี้เพิ่มได้แล้วฮะ
เป็นไฟฟ้านะครับ
ใช่
กว้างขวางเลยครับ อันนี้พับเบาะได้ปะ
พับได้ครับอ่าตัวนี้ปรับได้สองระดับตัวนี้ข้างล่างจะมีล้อฉุกเฉินหนึ่งตัวนะครับแล้วก็อุปกรณ์ฉุกเฉินก็ถ้าสมมติว่าเราต้องการจะขยายพื้นที่เราก็แค่ปรับเบาะตรงนี้ลงนะครับมันก็จะลึกขึ้นนะครับ
อืม ครับ อืม อ๋อ อ๋อ อ่าฮะ
ใช่
อ่า
ก็เวลาขนของก็คือมันจะขนได้อีกแต่ถ้าสมมติ
กว้างนะครับกว้าง
กว้างอยู่ครับ
เท่าที่ดูเนี่ยจริงๆแล้วแบรนด์เนี้ยมันเป็นแบรนด์น้องใหม่ที่เพิ่งเข้ามาขายในไทยเลยใช่ป่ะ
ใช่ครับ
อ่ามันเทียบได้กับ segment ประมาณเอ่ออันนี้เป็นรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพื่อนๆเทียบได้เท่ากับพวก Toyota Veloz หรือว่า
อ่าเวลอสหรือว่าพวก Xpander อะไรเงี้ย
X Mitsubishi Xpander เนาะ
ใช่ใช่
อ่าก็ถ้าเพื่อนๆเป็นสายพ่อบ้านมีครอบครัวนะครับมีลูกๆอะไรเงี้ยก็เป็นรถที่เหมาะมากนะดูช่วงตัวนะครับค่อนข้างยาวนะครับ ยาวและกว้างขวางมากๆนะครับ อ่าอ่ะเดี๋ยว ยังไม่ได้พาดูด้านหน้าเลยอ่ะนันพาพี่ดูหน่อย
ได้
ไฮไลท์ของมันที่ว่าที่มันแตกต่างกับแบรนด์อื่นๆในตอนนี้ก็คือไฟ
จะเป็นไฟด้านหน้า
อ่า
อ่ะเดี๋ยวผมสตาร์ทให้นะครับพอดีว่าไฟมันจะไม่ทำงานถ้าผมไม่ได้ไม่ได้อยู่ในรถอ่ะถ้าเราไม่ได้
ไฟ อ่า โอเค โอเค ไฟโดดเด่นมากนะครับอันนี้นะครับ นี่อ่าถือว่าสวยเลยนะคือ ถ้าบางคนชอบก็จะชอบไปเลยแต่ถ้าบางคนรู้สึกว่ามันแปลกมันก็ดูดูแปลกนะแปลกตามากกว่านะครับ แต่ยอมรับว่าคันจริงสวยกว่าในรูปนะ
ใช่
นะครับสวยกว่าในรูปเลย
อ่ะเดี๋ยวผมเปิดตัว power hold ไว้ให้
อืม
อ่า
อืมไฟนี้เป็น แอล อี ดี นะครับแล้วก็เป็น Daylight ด้วยเนาะ
ใช่ครับ
อ่า
ก็จะปรับตามอ่าแสงอัตโนมัติ
อืมแล้ว ดูภายในกระโปรงหน้าอันนี้เป็นเป็นที่วางของหรือมันมีอุปกรณ์อะไรนะ
จะเป็นตัวเครื่องเลยครับ
อ๋อ
ใช่เดี๋ยวผมเปิดให้ดู
ครับ ตัวเครื่องเลยนะฮะ
ใช่ ก็ นี่ครับมันจะมีตัวล็อกตรงนี้
อืมอืมอืม ก็จะเป็นระบบไฟฟ้าของมันนะ
ใช่ครับหลัก
แล้วแล้วตัวแบตเตอรี่อ่ะมันอยู่อยู่ตรงไหนเอ่ย
ๆแบตเตอรี่จะอยู่อ่าตัวแบตเตอรี่ของรถจะอยู่กลางๆรถใช่ครับ
กลาง กลางรถป่ะ อ๋อ อ่า
แล้วก็ข้างหน้าจะเป็นพวกมอเตอร์แล้วก็พวกจริงๆก็พวกแบตเตอรี่ต่างๆเนี่ยมันจะอยู่ข้างล่างแต่ว่าพวกมอเตอร์เนี่ยพวกน้ำมันหล่อเย็นอะไรเงี้ยที่เวลาลูกค้าจะ
อืม
maintenance เนี่ยมันจะมีอยู่แค่โซนนี้ครับง่ายๆเลยครับ
อืม คันนี้สเปคคันนี้ตัวเริ่มต้นของเขานี่วิ่งได้เท่าไหร่นะกี่กิโลนะ
อ่าสี่ร้อยเก้าสิบกิโลครับ
สี่ร้อยเก้าสิบกิโลแรงบิดเท่าไหร่
แรงบิดอยู่ที่อ่าสองร้อยยี่สิบห้า
ครับแล้วแรงม้า
แรงม้าสองร้อยสี่ครับผม
สองร้อยสี่ก็ถือว่าแรงใช้ได้เลยเนาะ
ใช่
ถือว่าแรงใช้ได้นะครับอืม โอเคอ่ะมาที่ด้านข้างดีกว่าอันนี้ล้อนะครับมากับขนาด สิบเจ็ดเนาะขนาดสิบเจ็ดอันนี้มันยางจีนหรือเปล่ายี่ห้ออะไรเนี่ย
ขอบสิบเจ็ดใช่ครับ ยางจีนครับผมอันนี้ยี่ห้อเจ้าหยางครับผม
เจ้าหยางนะฮะเจ้าหยางนะฮะจีนจ๋าๆเลยนะฮะ
ใช่
เจ้าหยางมากับขนาดเอ่อสองหนึ่งห้าห้าห้า อาร์ สิบเจ็ด นะครับก็ให้มาถือว่าดีพอสมควรเพราะเป็นล้อปัดเงา two-tone นะครับประมาณนี้นะครับเพื่อนๆอืมกับความสูงอันนี้นะครับก็ เอ่อประมาณ เกือบสี่นิ้วสอดนะครับหลวมๆนะครับ ประมาณนี้ นะครับ ให้กับเอ่อมากับระบบดิสเบรกทั้งหมดสี่ล้อนะครับอืม แล้วก็ที่โดดเด่นของแบรนด์นี้ สำหรับเจ็ดสีมันจะมี two-tone ที่ครอบใช่ป่ะครอบซุ้มล้ออ่ะเพื่อนเพื่อนสังเกตนะครับ อันนี้คือสีบรอนซ์เงินเนาะแต่ครอบของมันก็จะมีความเข้มกว่านะครับ เดี๋ยวผมให้ดูข้างนอกข้างนอกนะฮะมีสองสี สีขาวเห็นไหมสีขาว อ่าก็จะเป็น two-tone เหมือนกันที่ครอบซุ้มล้อและก็สีดำนะครับอ่าประมาณนี้เลยนะครับ อ่า แล้วก็ อ่านอกจากไฟหน้าที่โดดเด่นแล้วก็ตัว ตัวตัวมือจับเนี่ยครับก็คือ ถือว่าดีไซน์ได้ ไม่เหมือนใครในณณแบรนด์จีนณตอนนี้เนาะ
ครับผม
อืม แล้วก็เพื่อนผมลองเข้าไปนั่งดูแล้วเป็นไงบ้าง ข้างในชอบไหม
ว่าข้างในดีนะมันกว้างดี
อ่า
คือผมเป็นคนตัวสูงอะสูงร้อยแปดสิบแล้วมักจะมีมีปัญหาเวลาขับรถต้องก้มหลังตลอดเวลา
อืม อืม
ก็เลยมองหารุ่นเนี้ยครับแล้วเออโจทย์หลักของผมเนี่ยคือมองหารถไฟฟ้า
อ่า
ราคาประมาณหนึ่งล้านบาทแล้วก็ขนาดกว้างขวางขนาดสูงนั่นแหละเอาว่าให้ขับแบบนิ่มขับสบายแล้วก็
อืม อืม
ไม่อึดอัด
อืมอืม
อยู่เท่านี้ครับที่ต้องการ
ประมาณนี้
ก็เลยมาดูรุ่นเนี้ย
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวนันเข้าไปนั่งข้างๆกับพี่หน่อย เดี๋ยวพี่ขอเข้าไปดูข้างใน ดูภายในหน่อยนะครับ ว่าดีไซน์เป็นไงบ้างนะครับ ได้ครับ ได้ครับ อ่า ดีไซน์นะครับเพื่อนๆ ประมาณนี้นะครับ พวงมาลัย อ่า ท้ายตัดนะครับ ก็ค่อนข้างกระชับ ไม่ได้ใหญ่นะครับ แล้วก็มี multifunction ต่างๆนะครับ มีหน้าจอกลาง ที่ถือว่า ใหญ่นะ ใหญ่ใหญ่เลยเนาะ
ใหญ่ครับ ก็ตัวนี้เปิดแอร์ง่ายๆเลยนะครับ ก็คือเวลาลูกค้าขึ้นมาทุกคนนะครับก็เปิดแอร์แค่กดปุ่มเดียวครับ
อืม ครับ
ก็
อ่า อ๋อ
แอร์มันจะตั้งไว้เลย นะครับ
อ่า แอร์เย็นอยู่นะครับ นี่เลยรูปรถมัน
ใช่อันนี้จะเปิดแค่เบอร์หนึ่งปกติอะครับ ลูกค้าแต่ละคนอะที่เขาซื้อรถไปหรือว่ามา test drive ครับ
อืม
ส่วนมากเขาจะไม่ได้ปรับแอร์เลย เพราะว่าแอร์ตัวเนี้ยแค่เบอร์หนึ่งก็เย็นแล้ว
เอาก็เย็นแล้ว
ใช่
อ่า แล้วก็นอกจากนี้ก็คือมีเอ่อมาตรวัดให้ตรงนี้ด้วยเนาะ
ใช่ครับ
เป็นคล้ายๆแท็บเล็ตเนาะ
ใช่ใช่
ประมาณนี้นะครับ ไว้เอ่อบอกความเร็วนะครับ
ใช่
อืม แล้วก็แอร์ถือว่าเย็นอยู่นะ ถือเย็นอยู่อันนี้แผงด้านข้างนะครับ
มันสามารถปรับเป็นแบบว่าทำความเร็วรวดเร็วได้ด้วยนะ
อ๋อทำความเย็นแบบรวดเร็วได้ด้วย
ใช่
อ่า อันนี้ก็จะมีเอ่อ ambient light ด้วยใช่ป่ะ ambient light ด้วย
Ambient Light ใช่ครับผม ก็คือสามารถปรับปรับได้นะครับ Ambient Light ก็คือสามารถมาปรับที่ตรงนี้นะครับ
อือฮึ
อ่าในเมนูรถของฉัน
ครับ
นะครับ แล้วก็ไฟตกแต่งตรงนี้สามารถเลือกสีได้นะครับก็เลื่อนปล่อยเลื่อนปล่อยอย่างนี้นะครับ
อืม อืมอืม ครับ
ใช่
อ่า โอเคเลย ถือว่า ถือ option โอเค แล้วก็
ครับผม
เอ่อ ความกว้างขวางนะครับ อืม ประมาณนี้ นะครับระหว่างอ่าคนนั่งคู่หน้าเนี่ยก็ถือว่ากว้างอยู่นะถือว่ากว้างอยู่นะ
ข้างหลังนี่โอ้โหกว้างแบบ
เออข้างหลังเป็นไงบ้าง
เพราะผมผม
กว้าง
ข้างหลัง
ยืดขาสุดเลยนะ
มากๆขาแบบ
อืม
นั่งรถคันไหนไม่เคยรู้สึกกว้างขนาดนี้เลย
เออ
คือแบบอืมมันสบายอ่ะอ่าจริงๆนะเนี่ยนอนแทบจะได้เลย
อืม
เพราะว่าผมก็ยืดขาสุดแล้วเนี่ย
เออเออแล้วก็อันนี้มันเป็น panoramic sunroof ใช่ป่ะ
ตัวสูงนะเนี่ย
ใช่ครับผมแล้วก็มีม่านด้วยเปิดได้ด้วยครับผมอ่ะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะ
มันเปิดได้ป่ะนี่มันเปิดได้ป่ะ อ๋อมันเปิดได้นะ อ๋อ
โอ้ดี
เออเออ โอเคเลย
แล้วก็จะได้อีกกึกหนึ่ง
มีม่านด้วยเหรอ
มีม่านด้วยครับ
อ๋อไหนไหนลองปิดม่านให้ดูหน่อยดิ
อ่าเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมปิดให้ดูนะ
อืม
อ่า
อ๋อ อืมอืม
แล้วก็ม่านค่อนข้างหนาครับเพราะว่า
อืม
ลองวิ่งตรงกลางแดดเพียวๆแล้วก็ไม่ร้อนความร้อนไม่เข้านะครับ
อืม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  ก็โอเคเป็นรถครอบครัวนะครับถ้าใครใครมีงบประมาณหนึ่งล้านบาทนะครับบวกลบประมาณนี้ตอนนี้ราคาได้ปรับลงแล้วค่อนข้างน่าสนใจ
ปรับลงแล้ว ใช่ครับ
เนาะแล้วก็ อ่าเมื่อกี้รูปลักษณ์ภายนอกให้ดูไปแล้วนะครับไฮไลท์ที่อ่าดวงตาของมันคือไฟหน้านะครับไฟท้ายนะครับขนาดความกว้างและความยาวของตัวรถนะครับแล้วก็ภายในก็ถือว่าสวยนะถือว่าสวยเบาะก็ นั่งสบายในระดับหนึ่งนะครับแต่ถ้าส่วนตัวถ้ามันยังไม่ค่อยสปอร์ตเท่าไหร่นะครับยังไม่ค่อยสปอร์ตกับแบรนด์คู่แข่งเท่าไหร่นะครับอันนี้มาพูดถึงดีลตอนนี้ดีกว่าตอนนี้ถ้าเพื่อนๆสนใจอ่ะอย่างอย่างเพื่อนผมสนใจตอนนี้จะได้ดีลอะไรบ้างอะครับโปรโมชั่นตอนนี้ที่ลดราคาลงมาแล้ว
ใช่ ครับ อ่าโปรโมชั่นตอนนี้ที่ลดราคานะครับผมก็คือตอนนี้มีฟิล์มฟิล์มเป็นฟิล์มเซรามิกแถมให้นะครับ
ครับ
อืม
ครับ
แล้วก็อ่าประกันชั้นหนึ่งหนึ่งปี
ครับ
นะครับผมแล้วก็เป็นอ่าประกันตัวรถแปดปีนะครับหนึ่งแสนหกหมื่นกิโลนะครับแล้วก็ประกันตัวแบตเตอรี่แปดปีเหมือนกันแต่จะเป็นสองแสนกิโลนะครับผมแล้วก็อ่าพวกฟรีจดทะเบียนนะครับผมกรอบป้ายทะเบียนพรมปูก็คืออ่าพรมปูพรมพรมกระดุมนะครับก็คือตั้ง
ครับ
ครอบเลยยันท้ายเลย
อืม
อืม
นะครับผม
ผมสนใจในส่วนของประกันแบตเตอรี่แปดปีอะครับเป็นยังไงบ้างครับคือมีการดูแลยังไงบ้างครับตรงนี้
ครับผม อ่าในส่วนของตัวแบตเตอรี่แปดปีนะครับคือตรงเนี้ยเขาเคลมว่าแบตเตอรี่ของเขาเนี่ยอยู่ได้นานสุดๆเลยนะฮะก็คือหากว่าในส่วนของตัวแบตเตอรี่เนี่ยหากว่ามีการใช้งานเหมือนถ้าถ้าเป็นเหมือนพวกแบตเตอรี่เสื่อมอะไรอย่างเงี้ยครับแล้ว
อืม ครับ
เราก็สามารถมาเคลมได้ นะฮะก็คือในส่วนของพวก
อ๋อ
maintenance ต่างๆเนี่ยแบตเตอรี่
แปดปีนี้ก็สบายใจยาวเลย
ใช่ครับโอ้โหขับลืมเลยครับเพราะว่าสองแสน
อืมอืม
โอเค
กิโลนี่คือค่อนข้างนานครับพี่
ดีเลยครับ
แล้ว wall charge ก็พร้อมติดตั้งก็ฟรี
อ๋อ ใช่ครับใช่ครับ
อันนี้สำคัญเลย
ถูกต้องฮะ
เนาะ อ่าอ่า
ก็คือ ฟรีแถมแถมไปพร้อมกันเลยก็คือ wall box แล้วก็ในส่วนของการติดตั้งก็คือไม่เกินเจ็ดวันเดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาจะติดต่อไปลูกค้าก็สามารถติดตั้งได้
อืม อืมซึ่งเร็วอ่าเดี๋ยวอนาคตใกล้ๆเนี้ยเดี๋ยวจะมีงาน Motor Expo ด้วยใช่ป่ะอันเนี้ยเดี๋ยวจะไปออกบูธด้วยไหมฮะไอออน
ใช่ครับ อ๋อออกแน่นอนนะครับผมพอดีเห็นได้มีข้อมูลคร่าวๆมาแล้วว่าได้ได้ออกบูธ
อืม อ่าก็จะไปพบกับอ่าอาจจะมีโปรโมชั่นพิเศษแคมเปญพิเศษ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวลองติดตามหรือไปพบกันที่ Motor Expo ที่เอ่อ Impact เมืองทองได้เนาะ
ครับผม
ประมาณนั้นนะครับ
ใช่
อืมก็โดยรวมส่วนตัวถือว่าเป็นรถที่น่าใช้นะครับ แต่ก็คือขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนนะ อาจจะชอบดีไซน์ แบบแบบนี้หรือเปล่านะฮะเดี๋ยวผมให้ดูนะฮะ นี่ดีไซน์ของมันประมาณนี้ช่วงตัวยาวๆนะตอนนี้เปิดจำหน่ายอยู่ในรุ่นของตัวเริ่มต้นนะครับ เก้าแสนหกหมื่นเก้าพัน ใช่ไหม
ใช่ครับผม
อ่าแล้วก็
เก้าร้อยด้วยนะพี่
อ่าเก้าร้อยด้วย แล้วก็จะมีตัวตัวท็อปของมันที่วิ่งได้
<laughs> อ่า
ห้าร้อยห้าสิบ กิโลเมตร อันเนี้ยก็คือยังไม่ได้อ่ามีวิ่งในประเทศไทยแต่คือเปิดจองแล้ว
ใช่ครับ แต่เปิดจองแล้วใช่ครับ
อ่า อ่าประมาณนี้นะครับ ก็อ่ะฝากหน่อยนันฝากหน่อย งานขายอ่าใครสนใจต้องมาที่ไหนยังไงไงยังไงบ้าง
ก็ ถ้าใคร อ่าถ้าตัวนี้มาง่ายๆเลยครับผมก็ไอออนสายขาสีลมซอยเก้านะครับผมก็อยู่ใกล้ๆกับ
ครับ
บี ที เอส เซนอ่าเซนหลุยนะครับก็ถ้ามาง่ายๆ
อืม
search มาแค่ว่าสีลมซอยเก้าก็ได้ครับผมเพราะมันอยู่แค่ปากซอยเอง
อ่าอ่าอ่าเซลล์นันมีเบอร์ติดต่อไหม
มีครับผมก็เบอร์จะเป็นศูนย์เก้าสี่
ครับ
แล้วก็ศูนย์เก้าเจ็ดเก้าสี่สี่หกนะครับผม
อืม อืมอืม
ครับผม ได้ครับไลน์ก็เป็นเบอร์เหมือนกันเลย
โอเคโอเค
นะฮะ
ขอบคุณสำหรับข้อมูลดีๆนะครับ
ครับยินดีครับ
ส่วนสเปคข้อมูลที่ละเอียดอย่างที่ผมบอกไปก็ไปดูตามสื่อใหญ่ๆได้เลย เพราะว่าเขาให้ข้อมูลที่ละเอียดและ อันนี้จำพามาในมุมมองของคนที่ไม่มีความรู้และ จะมาซื้อรถนะครับ รุ่นนี้นะครับ ก็ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่อง Drive by เต้ยด้วย แล้วก็อย่าลืมถ้ามาที่โชว์รูมนี้นะครับ ก็ สามารถบอกโชว์รูมได้ว่าเราดูมาจากช่อง Drive by เต้ยอาจจะมีดีลพิเศษให้นะครับ ประมาณนี้ก็วันนี้ขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับ เราติดตามกับคลิปต่อไปได้นะครับ วันนี้สวัสดีครับ